ทุกคนครับผลโอเปได้รับการ rework แล้วนะครับรอกันมานานนานมากๆนะครับในที่สุดวันนี้ก็มาถึง และวันนี้นะครับผมจะมาโชว์ skill ใหม่ผลโอเปทุก skill เลยนะครับว่าจะเป็นแบบโดเมนใช้ดาบใช้หมัดนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยปรับใหม่ด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่เกาะใหม่นะครับแต่เป็นเกาะน้ำแข็งกับเกาะไฟที่ได้รับการปรับใหม่นะครับก่อนจะรับชมนะครับฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมก่อนนะครับแล้วก็รบกวนทุกคนนิดนึงนะครับช่วยกันกดตะกร้า Shopee ให้ผมหน่อยนะครับผมก็จะเป็นพวกเมาส์นะครับกับไก่ตันนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับและอันนี้นะครับคือเมาส์ของผมเลยนะครับที่ใช้ในการเล่นเกมนี้นะครับไม่รู้ว่าทุกคนมีเมาส์ดีใช้หรือยังนะแต่ถ้ายังไม่มีนะครับผมขอแนะนำตัวนี้นะครับผมเป็น Logitech นะครับ Lightspeed นะครับผมราคาค่อนข้างดีนะเดี๋ยวผมจะปักไว้ให้ครับผม มาครับทุกคนเดี๋ยวเพื่อเป็นคนถามอีกพี่ครับมันคือเกาะตรงไหนครับมันคือเกาะที่โลก2ครับทุกคนจำเกาะเกาะที่เราตีรอได้ไหมเกาะนั้นเลยครับเขาปรับใหม่ครับดูดิเห็นไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าไอทางเข้าอยู่ตรงไหนนี่ครับทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับที่เราเข้าไปทำผลตื่นนะครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเข้าไปข้างในเนี่ยก็ ถามว่าคงความเดิมไหมก็ยังคงความเดิมนะผมนี่ ยังคงต้องใส่ แดง ใช่ไหมแดง ฟ้า เอ้ยเดี๋ยวนะฟ้าเดี๋ยว <laughs> ลืมฟ้าแดงแดงฟ้าเขียวฟ้าปะ แดงแดงฟ้าเขียวไม่ใช่วะ ฟ้า เอ้าอ๋อใช่เหรอ เดี๋ยวนะอันนี้คือถูกแล้วเหรอครับ เหมือนจะถูกแล้วนะเพราะมันเปลี่ยนสีไม่ได้อ่ะ แล้ว เดี๋ยวนะ แล้วผมจะเข้าไปไงครับ ต้องโยกคนโยกเหรอ เดี๋ยวนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าต้องทำไงอ่ะแล้วผมต้องไปไหนอ่ะ ที่ผมโยกคันโยกเสร็จแล้วอ่ะ หรือมันผิดวะ ถ้ามันผิดทุกที่มันจะต้องเปลี่ยนสีได้นะครับนี่มันเปลี่ยนไม่ได้ แล้วมันเข้าไปทางไหนเอ่ย อ่ะไม่เป็นไรช่างมาแล้วอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง อ๋ออยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ครับ ใช่ไหม ใช่ผมว่าไปไหนอ่ะ <laughs> อันนี้คือทางลับเหรอครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารีวิวผลโอเปะไม่ใช่เหรอแต่แป๊บนึงครับผมเจอทางลับครับ ไปไหนอ่ะ อันนี้คืออ๋อนี่ครับที่ทำผลตื่นอยู่ตรงนี้ครับเปลี่ยนใหม่ครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่เอาไว้ทำผลตื่นใช่ไหมนี่เลือกเหมือนเดิมโอเค อ๋อก็ว่าอยู่มันอยู่ไหนวะไอ้ตรงนี้ ครับเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปรีวิวผลโอเปกัน นี่นะครับผลโอเปนะตอนนี้รู้สึกว่าผลโอเปเนี่ยได้รับการ buff เยอะมากนะจนมันอยู่เนี่ยมันอยู่เหนือกว่าคิซึเนะอีกครับตอนนี้อยู่รองแค่มังกรนะเพราะตอนนี้ผลมันโกมากๆและราคา up ไปถึง 4,000 Robux เลยนะโอ้โหโคตรเยอะเลย นะครับผมก็ตอนนี้นะผล control หรือผลโอเปเนี่ยสามารถคลิกเมาส์ซ้ายได้เลยนะแบบนี้เลย นะครับคลิกเมาส์ซ้ายโดยที่ไม่ต้องอยู่ในโดมนะครับก็จะเป็นดาบมาฟันแบบนี้เลย นะครับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะทำให้ผลโอเปเนี่ยมันฟาร์มง่ายยิ่งขึ้นนะครับฟาร์มแบบง่ายขึ้นเยอะเลย นะครับผมนอกจากจะกด skill คลิกซ้ายได้แล้วนะครับผมยังสามารถกด skill X ได้นะครับผม skill X นะครับอันนี้คือเมื่อไม่ได้อยู่ในโดเมนนะครับหรือไม่ได้อยู่ในโดมนะ เนี่ยประมาณนี้ครับดูครับ แบบโอ้โห โคตรเท่อะทุกคน อันนี้คือการฟันปกติ ต่อไป skill C นะครับ skill C ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับหมุนดาบหมุนมีดดิไม่ใช่ดาบหมุนมีดครับแล้วก็ปากแบบนี้ปุ๊บ โอ้โหแล้วก็ดึงมาแบบนี้นะแล้วก็ต่อ combo ได้เลย เนี่ย เราก็แบบต่อ combo ชิวๆเลยนะครับผมต่อไป skill V เนี่ยยังใช้ไม่ได้นะครับนี่ skill V เนี่ยต้องอยู่ในโดมนะครับเท่านั้นเลยเนาะต่อไป skill F นะครับผมก็จะเป็นการปามีดนะครับแล้วมันจะให้เล็งเห็นไหม สมมติว่าผมอยากไปทางด้านนู้นครับก็กดปล่อยครับแล้วจะ warp ไปแบบนี้นะครับใครรู้จักมินาโตะไหมในนารูโตะแบบนั้นเลย นะครับผม สามารถปาและ warp นะเอาไว้จุกศัตรูได้นะครับหรือเอาไว้ต่อ combo ได้นะครับถ้าเกิดใช้โดนศัตรูเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ ปุ๊บ เนี่ยครับจะเป็นการพุ่งเข้าไปตีแบบนี้เลย นะครับผมก็ combo เนี่ยสามารถใช้ได้หลากหลายมากๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดโดมนะครับกด skill Z ครับก็คล้ายๆเดิมแหละแต่ว่าจะสวยขึ้นนะครับ และตอนเราอยู่ในโดมนะครับผมเราจะได้รับ buff พิเศษนะครับคือถ้าเดินจะเปลี่ยนไปนะครับการ dash เนี่ยจะไกลขึ้นเห็นไหมครับ ไกลขึ้นนะครับ กระโดดสูงขึ้นนะครับนี่กระโดดสูงขึ้นนะครับแต่บินไม่ได้นะครับกระโดดสูงขึ้นอย่างเดียว และ skill R นะครับดูนะ skill R นะครับหรือโซอะ แบบนี้ครับ เนี่ยครับกด R มาแล้วจะเด้งเราไปแบบนี้เลยนะครับผมสามารถต่อ combo ได้เลย นะครับผมการฟันยังคงเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวดูกันว่า skill X ยังเหมือนเดิมไหม skill X ครับ นี่ครับโหดขึ้นนะครับ skill โหดขึ้นนะครับ skill C ครับ ปึ๊บ โอ้โห เวอร์จัดผมบอกเลยปรับมาใหม่โคตรโหดเลย นะครับผมส่วน skill V นะครับผมจะเหมือนกันนะครับผมทั้งแบบมีดาบกับไม่มีดาบ นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปรีวิวหมัดก่อนนะครับผมวิธีการเปลี่ยนจากมีดจริงๆมันไม่ใช่ดาบนะมันคือมีดนะครับวิธีการเปลี่ยนจากมีดไปหมัดนะครับผมแตะตัว Z หนึ่งทีครับเบาๆครับปึ๊บ นี่ครับมีดจะหายไปแบบนี้เลยนะครับผมและจะกลายเป็นหมัดแทนนะครับสามารถกดคลิกซ้ายได้ครับ เนี่ยครับจะเป็นการแบบเนี่ยครับทำให้มันใหญ่ขึ้นแล้วกดปล่อย เดี๋ยวนะมันปล่อยยังไงนะ นี่ครับกดตรงนี้ครับแล้วกดปล่อยครับนี่ครับจิ้มก่อนครับจิ้มครับแล้วกดเล็งครับ มันจะปล่อยมาแบบนี้ครับ นี่แบบนี้เลยเอา โอเคครับทุกคนเมื่อกี้นี้เซิร์ฟรีแก้ bug นะครับถึงไหนแล้วถึงหมัดใช่ไหมเดี๋ยวผมกดโดมขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนจากมีดเป็นหมัด นี่ครับ เอาใหม่นะผมกดครับเนี่ยครับยิ่งกดค้างนะครับบอลไอสี่เหลี่ยมจะลูกใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยอุ้ยแหลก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 วิธีการใช้นะครับก็กดเล็งตรงนี้ครับจิ้มครับแล้วลากลงมาครับมันก็จะทำ damage แบบนี้นี่หู โคตรโหดครับโหดจัดเลยเดี๋ยวผมมาหาศัตรูหน่อย เดี๋ยวเปิดโดมใหม่ปุ๊บ แบบนี้ เอาไหนศัตรูนี่ไงกดตัว X นะครับต่อไปเป็น skill X นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นหมัดก่อน เป็นหมัดแล้วกดตัว X ชาร์จแบบนี้นะครับแล้วก็ปล่อย เนี่ยจะเป็นการสร้างบล็อกลงมานะครับแล้วก็พอกด X เนี่ยมันจะให้เราเล็งนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใหม่ครับเดี๋ยวผมให้ดูใหม่ skill X ตอนใช้หมัดนะครับผมกดตัว X ครับแล้วเล็งเลยครับ เนี่ยครับเล็งครับเล็งครับ ตรงนี้ครับปล่อยครับ เนี่ยจะทำ damage แบบนี้เลยครับเป็นวงกว้างนะครับต่อไป skill C นะครับ Gamma Blade นะครับ เนี่ยจะเป็นการโอ้โหแหลกมาก <laughs> แหลกมากนะครับจะเป็นการปล่อยไอ้ที่เราตัดมารัวๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ skill C เดี๋ยวผมย้ายโดมมาตรงนี้ก่อน ย้ายโดมเอ้ามันย้ายโดมยังไงเอ่ยเหมือนมันจะย้ายได้นะครับ ไม่เป็นไรมาดู skill C ใหม่นะครับ กดเล็งครับตรงนี้ครับปล่อยครับ โอ้โห ต่อไป skill F ครับผม skill F เนี่ยเหมือนจะเป็นเหมือนเดิมนะครับนี่ไงจะกลายเป็นมีด dagger กลับมาเหมือนเดิมครับพุ่งไปก็เป็นแบบเดิมนี้ แบบเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับและมาดู skill V กันย้ำอีกทีนะครับว่า skill V เนี่ยเหมือนกันทั้งหมัดและก็ทั้ง dagger นะครับหรือมีดนะครับผมกดตัว V ครับมันจะชาร์จครับนี่และปล่อยครับดูครับ โอ้โห ทุกคนดู เวอร์จัดคือมันคล้ายๆแบบเดิมเลยครับแต่เขาเพิ่มแอนิเมชันเพิ่มเอฟเฟกต์เข้าไปแล้วก็เปลี่ยนสีด้วยนะแต่ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าๆใช่ไหมครับตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นสีออกม่วงๆชมพูชมพูหน่อยนะครับผมโอ้โหผมบอกเลยโคตรเท่นะผมใครไม่มีผมแนะนำให้จัดมาเลยนะครับของโคตรดีครับ กดตัว F ปล่อย โอ้โห เดี๋ยวให้ดูใหม่ครับกด Z เดี๋ยวให้ดูใหม่เดี๋ยวให้ดูใหม่เดี๋ยวให้ผมให้ดู skill V ใหม่นะครับ skill V คือแบบให้เวอร์จัดเลยอ่ะ อ๋อมีอีกอย่างนึงครับสามารถกดค้างได้นะครับมีดเดี๋ยวผมพาไปดูแต่แป๊บหนึ่งครับโชว์ skill V อีกรอบหนึ่งก่อนปุ๊บ ดูครับ โอ้โห <laughs> ภาพสวยจัดคอมใครไม่ดีหรือโทรศัพท์ใครแบบสเปคไม่สูงนะครับมีค้าง นะครับผม และนี่ครับเราสามารถกดค้างที่มีดได้นะครับมันจะทำการตัดสิ่งของนั้นนะครับ ต้องอยู่ในโดมนะครับถ้าไม่อยู่ในโดมเนี่ยจะกดไม่ได้นะครับเห็นไหมผมกดไม่ได้ครับถ้ากดจะเป็นการฟันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมทำการเปิดโดม เดี๋ยวผมไปเปิดโดมตรงที่มันมีศัตรูหน่อยดีกว่า ประมาณตรงนี้แล้วกันครับ นี่ครับเปิดรูมขึ้นมาแบบนี้นะครับผมสามารถกดคลิกซ้ายค้างได้ครับมันจะตัดนะครับดูนะ นี่ครับเห็นไหมครับมันจะตัดนะครับ เดี๋ยวมันไม่ตัดอ่ะอ๋อต้องกดคลิกซ้ายค้างแล้วเล็งครับตัดบับ ปุ๊บ ตัดอ่ะทำไมมันถึงไม่ขาดครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องอยู่ใกล้ๆ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ เดี๋ยวมันบั๊กอยู่หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันถึงไม่ขาดอ่ะ หรือว่ามันตัดไม่ได้ครับอันนี้เดี๋ยวผมลองไปตัดอย่างอื่นดูดีกว่า ในแอนิเมชันน่ะในคลิปของ trailer เหมือนมันจะตัดได้นะลองมาตัดบ้านดีกว่า room เปิด room โอเค แล้วก็ลองกดค้างดู ปึ๊บอ่ะ เหมือนมันจะบั๊กหรืออะไรหรือเปล่ามันถึงตัดไม่ขาดเอ่ยอ๋อนี่ไงขาดแล้วอ๋อก็คือมันตัดได้แค่บางอย่างครับ มันตัดได้แค่บางอย่าง โอ้ผมนึกว่าตัดได้หมดเลยโอเค ลองต้นไม้นี้ดู เดี๋ยวย้ายโดมก่อนย้ายโดมมาตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองตัดต้นไม้ดูนะ ปุ๊บ ไม่ได้ลงใบไม้ดู ปุ๊บไม่เห็นได้เลยอะไรวะเดี๋ยวนะ ปุ๊บ ปุ๊บไหนอะมันไม่ตัดอะ เปลี่ยนตัดได้เลยครับทุกคน คืออะไรหรือว่าต้นไม้นี้ตัดไม่ได้ แต่ผมเห็นในคลิปมันตัดได้หมดเลยไม่ใช่หรอ เดี๋ยวลองต้นไม้นี้ใหม่ดิ ลูม ลองต้นไม้นี้ใหม่ ปุ๊บนี่ตัดได้ครับ พอตัดเสร็จปุ๊บก็เล็งครับแล้วก็โยน อ๋อโอเคน่าจะตัดได้แค่บางอย่างเนาะ นี่ตัดได้ครับโยน โอเคแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ บ้านนี้ได้ไหม ไม่ได้ครับบ้านนี้ไม่ได้อันเนี้ย ไม่ได้อันนี้ล่ะ ไม่ได้โอเคมันได้แค่บางอย่างสินะ ตัดอันนี้โยน ต้องตัดต่ำๆเดี๋ยวนะลองตัดต่ำๆดิ ก็ไม่เห็นออก โอเคแสดงว่าชัดแล้วครับตัดได้แค่บางอย่าง skill V ไป โอ้โหเท่แบบเดิม โคตรเท่ครับทุกคนโอเคครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับจริงๆเนี่ยมันมีอะไรอัปเดตเข้ามาอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปเพิ่มแล้วกัน นะครับทุกคนจนถึงตรงนี้แล้วก็ผมอย่าลืมเนาะฝากด้วยครับกดตะกร้า Shopee ให้ผมหน่อย นะครับผมต้องการการกด100รอบนะไม่ต้องซื้อก็ได้นะแค่กดอย่างเดียวก็เพียงพอแล้ว นะครับก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็สวัสดีครับผมเย้โคตรเท่อะ